สวัสดีค่ะสำหรับคาบเรียนนี้นะคะครูจันก็จะมาสอนวิธีการหาผลลัพธ์ของจำนวนโดยใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะคะ มาที่ข้อแรกค่ะ ข้อแรกนะคะครูจันขออนุญาตเปลี่ยนการหารให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนนะคะ ก็จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง 4 คูณ 2 ยกกำลัง 3 นะคะ หารด้วยลบ 2 ทั้งหมดยกกำลัง 5 ค่ะ ดังนั้นครูจันก็สังเกตว่ามีการคูณกันระหว่างเลขยกกำลังที่มีเลขฐานเหมือนกันนะคะ เราสามารถนำสมบัติที่ 1 มาใช้ในการพิจารณาได้ก็คือ a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ค่ะ ต่อไปครูจันขอพิจารณาประเด็นที่ 2 นะคะ ก็คือลบ 2 ทั้งหมดยกกำลัง 5 นะคะ เลขฐานติดลบนะคะ เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่นะคะ ผลลัพธ์ออกมาติดลบแน่ๆนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์นะคะ ก็จะเป็นผลลัพธ์เดียวกันกับลบ 2 ยกกำลัง 5 นะคะ ทั้ง2จำนวนนี้นะคะ จะมีวิธีคิดที่ต่างวิธีกัน แต่ว่าผลลัพธ์นะคะ เท่ากันนะคะ ครูจันก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันนะคะว่า 2 ตัวนี้เท่ากันนะคะ แล้วลบ 2 ยกกำลัง 5 สามารถกระจายออกมาเป็นลบ 1 คูณ 2 ยกกำลัง 5 ค่ะ ซึ่งตัวที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้ค่ะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็สามารถนำสมบัติที่ 1 มาใช้ในการพิจารณาได้เลย ก็คือเลขฐานเหมือนกันคูณกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะคะ 2 ยกกำลัง 4 บวก 3 ค่ะ หารด้วย ครูจันเลือกตัวนี้มาเลยนะคะ นำลบ 1 คูณ 2 ยกกำลัง 5 มาแทนลบ 2 ทั้งหมดยกกำลัง 5 ได้เลยค่ะ ก็จะกลายเป็นลบ 1 คูณ 2 ยกกำลัง 5 ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลัง 7 นะคะ หารด้วยลบ 1 คูณ 2 ยกกำลัง 5 ค่ะ ทีนี้นักเรียนสังเกตนะคะว่ามีการหารกันนะคะของเลขยกกำลังที่มีเลขฐานเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ถ้ามีการหารกันระหว่างเลขยกกำลังที่มีเลขฐานเหมือนกันนะคะ เราสามารถนำสมบัติที่ 5 มาใช้ในการพิจารณาได้นะคะ ก็คือ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ค่ะ ก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลัง 7 ลบ 5 นะคะ แล้วก็ส่วนด้วยหรือว่าหารด้วยลบ 1 ค่ะ แบบนี้นะคะครูจันขอขั้นนิดนึง ต่อไปนะคะ2ยกกำลัง7ลบ5ก็จะเท่ากับ2ยกกำลังอะไรคะ2ยกกำลัง2หารด้วยลบ1ค่ะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือลบ4ค่ะลบ4คือคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะคะ ข้อต่อไปค่ะ เศษ1ส่วน5ทั้งหมดยกกำลัง4คูณ25นะคะ จากโจทย์นะคะครูจันก็เล็งเห็นว่าเราสามารถใช้สมบัติตัวนี้ได้ค่ะ เศษ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง m นะคะ เท่ากับ a ยกกำลัง m ส่วนด้วย b ยกกำลัง m ค่ะ ก็จะเท่ากับ 1 ยกกำลัง4ส่วนด้วย 5 ยกกำลัง4นะคะ คูณกับ 25 นะคะ สามารถเขียนอยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้ 25 เกิดจาก 5 คูณ 5 5 คูณกัน 2 ตัวนะคะ เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของเลขยกกำลังก็คือ ฐานคือ 5 ค่ะ เลขชี้กำลังก็คือ 2 5 คูณกัน 2 ตัวมีค่าเท่ากับ 25 นะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนพิจารณานะคะว่า 1 ยกกำลัง 4 มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ 1 ยกกำลัง 4 มีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้น 1 คูณกับ 5 ยกกำลัง 2 ก็มีค่าเท่ากับ 5 ยกกำลัง 2 ใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น 5 ยกกำลัง 2 ส่วนด้วย 5 ยกกำลัง 4 ค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่ามีการหารกันระหว่างเลขยกกำลังที่มีเลขฐานเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็สามารถใช้สมบัติที่ 5 มาใช้ในการพิจารณาได้นะคะ ก็คือ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ค่ะ ก็จะเป็น 5 ยกกำลัง 2 ลบ 4 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 5 ยกกำลัง2ลบ4 2ลบ4ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ ผลลัพธ์ออกมาก็ต้องติดลบค่ะ ก็คือลบ2ค่ะ 5 ยกกำลังลบ2นะคะ แต่ว่าเราจะต้องทำให้เลขชี้กำลังเนี่ยเป็นบวกนะคะ เลขชี้กำลังเป็นบวก เราก็ใช้นิยามเข้ามาช่วยก็คือ a ยกกำลังอะไรคะ a ยกกำลังลบ n มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n นะคะ ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน 5 ยกกำลัง2แบบนี้นะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือเศษ1ส่วน 25 ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ2ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง2คูณ2ยกกำลัง4หารด้วยลบ2ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะ สิ่งที่ครูจันเห็นนะคะครูจันเห็นว่า มีเลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกันแต่เลขชี้กำลังเนี่ยซ้อนกันอยู่นะคะ ก็สามารถใช้สมบัตินี้ได้นะคะก็คือ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n ค่ะ มาเริ่มได้เลยนะคะก็จะเท่ากับ2ยกกำลัง3คูณ2คูณ2ยกกำลัง4หารด้วยลบ2ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะครูจันขออนุญาตพูดถึงประเด็นลบ2ยกกำลัง3นะคะ ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะ เลขฐานติดลบนะคะ แล้วก็เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่นะคะผลลัพธ์ออกมาต้องเป็นลบแน่ๆนะคะ ดังนั้นลบ2ทั้งหมดยกกำลัง3จะมีผลลัพธ์เดียวกันกับลบ2ยกกำลัง3ค่ะ ต่างวิธีคิดแต่ผลลัพธ์เท่ากันนะคะต่างวิธีคิดแต่ผลลัพธ์เท่ากันนะคะ แล้วก็สามารถกระจายออกมาเป็นลบ1คูณ2ยกกำลัง3แบบนี้ค่ะซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะนำไปใช้ต่อนะคะ โอเคนะคะ ไปต่อเลยค่ะ ก็จะเท่ากับ2ยกกำลัง6 6มาจาก3คูณ2นะคะ คูณกับ2ยกกำลัง4หารด้วยครูจันนำตัวนี้มาเลยนะคะ ก็คือ ลบ1คูณ2ยกกำลัง3ค่ะ จากนั้นครูจันก็เห็นว่ามีการคูณกันของเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันนะคะ ก็จะเข้าสู่สมบัติที่1นะคะก็คือ a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะคะแบบนี้ ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง6บวก4ค่ะ หารด้วยลบ1คูณ2ยกกำลัง3ค่ะ จากนั้นนะคะครูจันก็สังเกตว่า มีการหารกันระหว่างเลขยกกำลังที่มีเลขฐานเหมือนกันนะคะเราสามารถใช้สมบัติที่5ของสมบัติเลขยกกำลังมาได้นะคะก็คือ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ค่ะ ก็จะเท่ากับ2ยกกำลัง6บวก4เป็นเท่าไหร่คะ6บวก4เป็น10ค่ะ แล้วก็ลบออกด้วยอะไรคะ เลขชี้กำลังของ2ยกกำลัง3นะคะ ก็ต้องลบด้วย3แล้วก็หารด้วยลบ1ค่ะ ครูจันกั้นนิดนึงนะคะ ก็จะเท่ากับ 2 ยกกำลังเท่าไหร่คะ 2 ยกกำลัง 7 หารด้วยลบ1ค่ะ ดังนั้นคำตอบที่ได้นะคะก็คือลบ128ค่ะ เพราะว่า 2 ยกกำลัง 7 เท่ากับ 128 นะคะ แล้วก็หารด้วยลบ1นะคะ เครื่องหมายต่างกันหารกันนะคะ ผลลัพธ์ออกมาจะติดลบค่ะ ก็คือลบ128 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะครูจันขออนุญาตจัดรูปก่อนให้ดูง่ายขึ้นนะคะ 3 คูณ 4 ซึ่ง 4 เนี่ยสามารถเขียนอยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้นะคะ 4 สามารถเขียนอยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้ก็คือ 2 ยกกำลัง 2 ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง 2 นะคะ ต่อไป 6 เกิดจาก 3 คูณ 2 ค่ะ แบบนี้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่ครูจันมองเห็นนะคะครูจันรู้สึกว่ามีเลขยกกำลังอยู่ 2 ตัวนะคะ ที่มีเลขฐานเนี่ยคูณกันอยู่ แล้วใช้เลขชี้กำลังตัวเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เข้าสู่สมบัติตัวนี้ได้นะคะ ก็คือ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง m เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ b ยกกำลัง m นะคะ ก็จะเท่ากับ 3 ยกกำลัง 2 คูณ 2 ยกกำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลัง 2 นะคะ แล้วก็หารด้วย 3 คูณ 2 นะคะ งงไหมคะ 2 ยกกำลัง 2 นะคะ ยกมาเลยนะคะ แล้วทั้งหมดยกกำลัง 2 อีกทีนึงนะคะ ก็เป็นการซ้อนเลขชี้กำลังกันนะคะ ดังนั้นฐานเดียวกันนะคะ แต่เลขชี้กำลังซ้อนกันนะคะ กรณีนี้นะคะ ฐานเดียวกัน เลขชี้กำลังซ้อนกันนะคะ ก็เข้าสู่สมบัตินี้ค่ะ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n ค่ะนำมาใช้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็น 3 ยกกำลัง 2 คูณ 2 ยกกำลัง 2 คูณ 2 หารด้วย 3 คูณ 2 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 3 ยกกำลัง 2 คูณด้วย 2 ยกกำลัง 4 หารด้วย 3 คูณ 2 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนสามารถพิจารณาได้เลยนะคะว่ามีเลขยกกำลังนะคะ ที่หารกันอยู่โดยที่ฐานเป็นตัวเดียวกัน ขออภัยค่ะ โดยที่ฐานเหมือนกัน ไม่ใช่ฐานตัวเดียวกันนะคะ เลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันหารกันอยู่นะคะ มีคู่ที่1นะคะ แล้วก็มีคู่ที่2ก็คือคู่นี้ค่ะ มีทั้งหมด2คู่นะคะ เราสามารถนำสมบัติเลขยกกำลังสมบัติที่5มาใช้ในการพิจารณาได้ก็คือ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ค่ะ ครูจันกั้นอีกนิดนึง ก็จะเท่ากับ 3 ยกกำลัง2ลบ1นะคะ คูณกับ 2 ยกกำลัง4ลบ1แบบนี้ค่ะ ก็จะเท่ากับ 3 ยกกำลัง1คูณ2 ยกกำลัง3ค่ะ ก็จะเท่ากับ 3 คูณ 2 ยกกำลัง3 2 2เป็น4 4 2เป็น8นะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 24 นั่นเองค่ะ